วัคซีนโควิด สิบเก้า สามารถที่จะมีอัตราป้องกันการตายได้โดยเฉพาะผู้ป่วยสูงอายุนะครับ สาธารณสุขได้เปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิต สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย พบว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นกลุ่มผู้ป่วยสูงอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มเสี่ยงที่ต้องได้รับวัคซีนรวดเร็วที่สุดนะครับ เจาะลึกไปกว่านั้น ถ้าเราไปดูกลุ่มผู้ป่วยอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี จะพบครับว่าคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนแล้วเสียชีวิตมีมากถึง แปดร้อยสามสิบแปด รายสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว หนึ่ง เข็มนะครับ เสียชีวิต สองร้อยสามสิบเอ็ด ราย คนที่ได้รับ สอง เข็มแล้วเสียชีวิต สิบสาม ราย หรือคิดเป็นประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ครับ มีอัตราในการป้องกันการตายได้สูงจริงๆนะครับ โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หญิงตั้งครรภ์นะครับ อันนี้ควรจะได้รับวัคซีนโดยด่วนที่สุดครับ